ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงบอกว่าอะคาฟุอะลาอุมมะตีฉันกลัวเหลือเกินในหมู่อุมมะของฉันเนี่ยฉันกลัวเหลือเกินกลัวที่สุดเลยกลัวอะไรอัลอาอิมมะตะอัลมุดิลลีนะก็คือบรรดาผู้รู้บรรดาผู้นำที่นอกจากตัวเองจะหลงแล้วยังพาชาวบ้านเขาหลงไอ้โลไอ้ควัดน่ะมันพูดสักร้อยคำพันคำน่ะมันก็ยังไม่มีค่า เท่ากับคนรู้สักคนหนึ่งที่เอาปากมาจ่อไม้นี่เพราะอะไรเพราะคนรู้เวลาพูดเนี่ยมันมีผลกระทบต่อสังคม เพราะงั้นคนที่รู้ คนที่ถูกเรียกว่าครูบาอาจารย์พูดหรือทำอะไรหรือแม้กระทั่งอยู่เฉยๆนั่นแหละ คนที่เป็นครูบาอาจารย์นี่จะต้องระวังพฤติกรรมของตนเองสมมุติว่าในวงที่เขาอ่านบัรซันยีกัน เขาทำมุโหลดกัน ครูดินก็อยู่ในงานในวงนั่นแหละ แต่ไม่ทำมันอยู่เฉยไม่ทำอ่ะเขาก็อ่านกันเขาก็โยกกันแต่ครูดินก็อยู่อยู่เฉยอยู่ทำไมล่ะ อยู่ท่ามกลางสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ติแล้วก็ไม่เตือนบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเห็นเอ้า ครูดินยังไม่ติเลยเอ้าครูดินยังอยู่ในงานเลยเฮ้ยสงสัยทำได้มั้งเพราะงั้นการนิ่งเฉยกับความไม่ถูกต้องของผู้รู้เนี่ยมันคือการรับรอง ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นเวลาที่จะขึ้นเวทีกับใครเนี่ย ถ้าขึ้นไปแล้ว ไอ้สิ่งที่ไม่ตรงกันไม่พูดไม่ชี้แจงนั่นเป็นแปลว่าเป็นการยอมรับ ใช่ไหมมันเหมือนกับเป็นการประทับตา ยอมรับสมมติว่าผมกับอาจารย์อบิดินอะกีดะห์ก็ไม่ตรงกันอิบาดะห์ก็ไปกันคนละทางแต่เวลาขึ้นเวทีแล้ว เอ้ยคุยไปกันได้เว้ยนี่แสดงว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างประทับตารับรองความถูกต้องให้แก่กัน
ถูกทั้งคู่
ก็อาจารย์เขายังไม่ว่ากันเลย
อืม
ใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นคุณอินเวลาจะขึ้นเวทีกับใครเนี่ยอย่าขึ้นมั่วซั่วนะไม่ใช่ใครก็ได้นะเท่ากับเรานี่จะไปการันตีเขานะไปรับรองเขานะแต่ถ้าจะขึ้นต้องขึ้นไปแล้วแย้งแล้วค้านในสิ่งที่มันไม่ตรงมันไม่ถูกต้องอย่างนั้นเออเอาแต่ก็ไม่รู้เนี่ยต้องมาอัพคุณดินด้วยที่ผมพูดเดี๋ยวจะว่าเจาะจงไปเพราะบางครั้งเนี่ยคนเชิญก็ไม่ได้บอกว่าจะเชิญไปพูดกับใคร ไม่บอกอะ ไม่บอก ให้ไปดูกันเองอ่ะมันเองอ่ะแล้วพอขึ้นไป พอขึ้นไปบนเวทีก็ไม่แจ้งนะอะไรถูกอะไรผิดแต่อยู่กันคนละมุมแล้วจากใส่กัน แต่พอขึ้นเวทีแล้วเป็นยังไง ยอมย้อนหยวนยอมยอมกันได้ก็เนี่ย ถ้าเรายังใส่หน้ากากเข้าหากันอย่างเงี้ยสังคมมันก็ไม่กระจ่างสักทีว่าอะไรมันคือจริงอะไรคือเท็จ ใช่ไหมล่ะ ก็โต๊ะครูก็ยังยอมที่จะให้จริงปนเท็จแล้วก็เท็จปนจริง แล้วชาวบ้านจะทำยังไง